เอาเดี๋ยวเข้าไปที่ทอดปลานี่นี่
ปลาเดือดเดียว
ยังต่วนมายัง
หิวครับ
หิวข้าวโอ้มากินไหม จะรีบต้นมึงเชื่อกันเลย
มาพี่ ฮะ
ยกเอาเข้าน่ะนำนำนาของจักมาเฮ็ดเนี่ย ได้กินดีนะหมูอยู่หรอกเนาะบัดนี้ แซ่บบ่
โอ้
อืมนานๆมันจะได้กินของแซ่บ
มีแซ่บคักนะ
ทรงสีแซ่บขนาดนั้น
ทอดปลาปลาน้ำโขงตากแห้งนี่สิแซ่บ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กเส้นหนัง แซ่บมาก เกี่ยวบวงมาจากกาฬสินธุ์ด้วยนะ เป็นพาดสแต็กอย่างมึง อือหืออย่างสแต็กกันนะ โอ้ย รุนลำคาญ
ของกูของกู
โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษ
จะเจอเมืองไทยเหรอ
โอ้